สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่
บ้านไทยความไปดูสิคะ
บ้านไทยฟาร์มเอ้ยดักดักดักเพื่อนกันแดงแดง เฮ้ยเฮ้ นี่นะคะต้องมาเย็นๆนะคะ
บ้านไทยฟาร์ม
เนี่ย พระอาทิตย์สวย
ลมเย็นสบายสบาย
ลมเย็นสบายสบายนั่งชิวๆไม่มีคนค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้นั่งชิวๆสบายมากเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวโทรศัพท์เล่นต้องเดิน
จับไว้
อ่าฮะสวยมาก ก็ชิวๆ มาที่นี่นะเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ กลางน้ำสร้างสะพานยื่นออกมา อยู่ยกกระบัดบ้านแพ้ว พิมพ์บ้านไทยฟาร์ม Google พามาถึงเลยค่ะ นี่นั่งชิวๆตรงนี้นั่งชิวๆ ต้องมาเย็นๆนะคะ มากลางวันไม่ได้ร้อนมากเลยที่นี่
บ้านไทยสุขสมหวัง
แต่เขามีห้องแอร์ให้นั่งทานอาหาร อาหารไม่มากเท่าไหร่ราคาก็ สูงนิดๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆอีกทีนึง เนี่ยถ้ามาเย็นๆเนี่ยโอ้โหแบบชิลชิลอย่าล่วงนะคะ ต่างระดับอยู่ มาในเย็นเนี่ยชิลมากดูดิดูดินี่ สวยท้องฟ้า นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่โชเฟอร์เข็นนิ่ม เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันสักแป๊บ อันนั้นคือที่สั่งอาหาร จอด ที่สั่งอาหารและเครื่องดื่ม เมื่อก่อนข้างในก็นั่งได้นะคะ ข้างในนู่นนะคะที่เป็นต้นมะพร้าวสองต้นน่ะ
ถ่ายให้หน่อยติดบ้านไทยสุข
โอเค เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 นี่ บรรยากาศชิวๆนั่งเย็นๆ ข้าวกลางวันเขาก็จะมีแอร์ให้ ไม่ร้อน คนไม่มีค่ะ ไม่มีคน <coughs> นั่งแบบสบายใจ ผักก็ถ้าเราสั่งสลัดผักก็อร่อยนะคะ สลัดผัก สปาเกตตี้เขาก็อร่อยเขาทำอร่อย แต่จะอาหารจะออกช้านิดนึง อาหารจะออกช้าหน่อยนึง แต่ผักเขาปลูกเอง อร่อยกรอบ สดๆ เก็บสดๆ แล้วก็ มาทำให้เราทาน ข้างนอกก็ไม่มีที่นั่งหรอก เพราะกลางวันมันจะร้อน ถ้าเรามาเย็นๆนี่ก็โอเคค่ะ บรรยากาศดี กลาง เป็นบ้านสวนมันข้างรอบข้างมีแต่ สวนมะพร้าว นี่กังหัน บ้านไทยฟาร์ม เอากังหันล้มไปแล้วอันนึง เนี่ย นี่เรามาเย็นๆนะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยอยู่ มาไม่ไกลมากเราอยู่กระทุ่มแบนเรามาที่นี่ก็ไม่ไกล30 โลใช่ไหมคะ30 โล สบายชิวๆเห็นไหมไม่มีใครเลย มีเราสองคน สบายสบาย นะคะ เปลี่ยนกล้องก่อน นะคะ นี่ กินจนน้ำหนักขึ้น2 กิโล <laughs> แขนก็ยังเจ็บอยู่ บ๊ายบายนะคะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ